หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระเบือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬาเราเด่น สามัคคีเป็นพลัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ YOWOR Morning News ประจำวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ครับรายการที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนได้มาเล่าข่าวและกิจกรรมต่างๆให้พี่น้องชาวฟ้าแดงได้ทราบกันครับวันนี้มีกับพวกเราสองคนกระผมแชมป์นายอิทธิกรมุนสิรินักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4ครับ
และดิฉันขวัญนางสาวชนการคังคโรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ค่ะ พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ค่ะ A very good morning and welcome to YOWOR Morning News, a new program that allows students to share news and activities, broadcast live in YouTube YOWOR Channel every Tuesday.
พบกันในเช้าวันอังคารที่อากาศแจ่มใสนะครับที่ผ่านมาโรงเรียนของเราได้มีการจัดกิจกรรม YOWOR เปิดบ้านวิชาการ YOWOR Open Talk 23 ณ หอประชุมราชาวดีใช่ไหมครับพี่ขวัญ
ใช่แล้วค่ะ ก็มีทั้งกิจกรรมแข่งขันทักษะ กิจกรรม Walk Rally การแสดงผลงานกิจกรรมชุมนุม การแสดงดนตรีนาฏศิลป์ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่เปิดโอกาสให้น้องๆต่างโรงเรียนได้มาเข้าร่วมกิจกรรม เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ ในวันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากคุณครูสาลินีเย็นใจ หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับโครงการห้องเรียนพิเศษ EP เนี่ยไม่ทราบว่าโครงการมีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับ
ชั้นก็คือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ซึ่งทั้งสองระดับชั้นก็จะสอนโดยเจ้าของภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่น วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาพละศึกษาและสุขศึกษาค่ะ ในส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังส่งเสริมศักยภาพนักเรียน โดยการเปิดหลักสูตรวิชา Debate Drama Economics IELTS และก็ IS ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหลักสูตรภาษาที่ 3 ค่ะ ก็คือวิชาภาษาจีนและภาษาฝรั่งเศสให้นักเรียนได้เลือกตามศักยภาพค่ะ
ครับนับว่าเป็นหลักสูตรที่ช่วยเสริมสร้างความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากครับและทางโครงการมีกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์หรือว่ารายวิชา block course อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับรายวิชา block course นะคะ เราจัดขึ้นในสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็คือม.4 และก็ม.5 ม.6 นะคะ ซึ่งจะแบ่งกิจกรรมออกเป็น 2 แบบ 1 ก็คือให้วิทยากรจากภายนอกที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้กับนักเรียนในโรงเรียนนะคะ ซึ่งวิทยากรเหล่านั้นก็อาจจะเป็นศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว หรือว่า วิทยากรที่ตามสาขาอาชีพนะคะ อย่างเช่นแอร์โฮสเตสนะหรือว่าติวเตอร์ชื่อดังนะคะมาให้ความรู้กับนักเรียนที่โรงเรียน ในส่วนกิจกรรมแบบที่ 2 ก็จะนำนักเรียนออกไป สร้างแรงบันดาลใจนอกสถานที่นะคะ ได้แก่เช่น สถานประกอบการศาลเยาวชนจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็ตามมหาวิทยาลัยชื่อดังต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และเรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรทั้งภายในและภายนอกประเทศอีกด้วยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมภายในประเทศก็จะเป็นกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจัดในจังหวัดที่อยู่ภายในประเทศ เช่น จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกรุงเทพมหานคร และก็จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็จะได้ สร้างเสริมประสบการณ์ในต่างแดนนะคะ นักเรียนก็จะได้ไป เรียนรู้ประสบการณ์ใช้ภาษานะคะในต่างประเทศ เช่น ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศญี่ปุ่นนะ และก็ประเทศเกาหลีค่ะ
ค่ะก็นับได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพนักเรียนในโครงการได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณครูช่วยเล่าถึงความสำเร็จของโครงการที่ผ่านมาได้ไหมคะ
สำหรับความสำเร็จของโครงการ English Program นะคะ เรามีความภาคภูมิใจเพราะเราได้รับรางวัลเป็นการันตีต่างๆ มากมาย ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการทางด้านภาษาอังกฤษในหลาย ๆ เวทีนะ เช่น เวที Southern EMIP 2022 นะคะ แล้วก็ รางวัลเหรียญทองนะจากการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะ และก็การแข่งขันดีเบตนะคะของงานรับพีวิชาการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ และนอกจากนี้นักเรียนในโครงการที่จบ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ไปแล้วนะนักเรียนก็สามารถสอบเข้าในมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียง ในประเทศนะแล้วก็ต่างประเทศได้100%ค่ะ
ครับนับว่าเป็นความสำเร็จที่ช่วยสร้างความภาคภูมิใจแก่โรงเรียนของเราเป็นอย่างมากครับคำถามสุดท้ายนะครับ การรับสมัครของโครงการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เราได้รับความสนใจจากนักเรียนนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่มาสอบเข้านะที่มาสมัครกันนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตอนนี้มียอดสมัคร 149 คนนะคะและก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จะมีนักเรียน อยู่ประมาณ 81 คนค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณครูสาลินี
ใจหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ EP เป็นอย่างสูงค่ะ ที่วันนี้ได้มาช่วยพูดคุยสร้างความเข้าใจ และทำให้พวกเราได้รู้ถึงเรื่องราวของห้องเรียนพิเศษในวันนี้นะคะ ในช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งโครงการห้องเรียนพิเศษ ซึ่งจะมาพูดคุยกับพวกเราชาวฟ้าแดง อยากให้ทุกคนคอยติดตามอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ Please stay tuned, we'll be back soon.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณครูสรายุทธฐานเนตรหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์และคุณครูธนกรบริพันธ์รองหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มาพูดคุยกับเราครับคุณครูทั้งสองท่านช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายสรายุทธ ธานเนตรครับหัวหน้าห้องเรียนโครงการพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ครับ
สวัสดีครับผมครูธนกรบริพันธ์หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ครับ
อยากสอบถามคุณครูทั้งสองท่านหน่อยค่ะว่าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยมีจุดเด่นหรือว่าเน้นอะไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก่อนนะครับ ห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก็ถือว่าเป็นห้องเรียนโครงการน้องใหม่ของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับเนื่องจากว่าทางโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็ได้รับอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 ให้เป็นห้องเรียนโครงการพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์แห่งแรกในภาคใต้นะครับ ซึ่งถามว่าห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยเรามีจุดเด่นที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยในการจัดหลักสูตรห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเนี่ยให้มีบุคลิกภาพดีนะครับ มีความผู้นำซื่อสัตย์รักความเป็นธรรมรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ถามว่าในลักษณะจุดเด่นของในด้านหลักสูตรเนี่ยของห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยเรามีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ ในด้านของหลักสูตรเนี่ยเราได้ร่วมมือกับ ผู้ออกแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ คณาจารย์จากคณะนิติศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็ในคณาจารย์ในสาขาสังคมศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นในด้านของท่านผู้พิพากษาสมทบหรือว่าผู้พิพากษาต่างๆนะครับ เพื่อจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนอยู่ในฐานที่มีความสุขสนุกแล้วก็ได้สาระครับ ส่วนในด้านของรายวิชาเนี่ยเราก็ มุ่งเน้นในการจัดรายวิชาที่ตอบสนองกับนักเรียนจริง ๆ ให้นักเรียนได้รู้ตัวตนในการเรียนในทางด้านของนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ เช่นในระดับชั้นม.4 เนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรที่เป็นในรายวิชาของ ทางด้านของนิติศาสตร์เบื้องต้นนะครับ รัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ รวมถึงเรามีการบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราก็จะมีในรายวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์นะครับ ในด้านของวิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นในลักษณะของ อังกฤษทางด้านของกฎหมายนะครับ ในม.4 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นการปกครองท้องถิ่นไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นกฎหมายเอกชน1นะครับ แล้วก็จะมีภาษาเพื่อการวิพากษ์นะครับ ภาษาอังกฤษด้านกฎหมาย2นะครับ ในระดับชั้นม.5 เนี่ยก็จะเป็นกฎหมายเอกชน1นะครับ การเมืองการปกครองเอเชีย การเขียนเชิงสร้างสรรค์ ภาษาอังกฤษสำหรับนักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ แล้วในม.5 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นในกฎหมายอาญานะครับ การเมืองการปกครองโลกตะวันตก ภาษาอังกฤษสำหรับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์2นะครับ ในม.6 ภาคเรียนที่1เนี่ยก็จะเป็นวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การสัมมนาทางสังคมศาสตร์นะครับ วิชาการกฎหมาย มหาชน วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ ส่วนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์โลกปัจจุบัน สัมมนา ภูมิรัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ วิชาภาษาอังกฤษ สู่อาชีพนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามองเห็นถึงศักยภาพของนักเรียนในห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ เราจะส่งนักเรียนเนี่ยออกไปฝึกประสบการณ์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับทางด้านรัฐศาสตร์ เพื่อนักเรียนได้รู้เกี่ยวกับบริบทงานของนักเรียนเนี่ย นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะนับว่าเป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ แล้วทางโครงการมีกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์หรือรายวิชา block course อะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็เหมือนที่น้องขวัญกับน้องแชมป์เนี่ยได้ฟังจากครูออสมาแล้วนะครับอันนี้คือทางด้านวิชาการแต่พอเรามาพูดถึงทางด้านกิจกรรมเนี่ยนะครับทางโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยก็มุ่งที่จะนะครับจัดกิจกรรมเติมเต็มนะครับทั้งในส่วนของสมรรถนะทักษะแล้วก็เจนตคตินะครับที่สอดคล้องกับการเป็นนักนิติศาสตร์แล้วก็นักรัฐศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมของห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละช่วงวัยนะครับเรามุ่งให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดทั้งผลงานนะครับที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมเกิดทักษะเกิดโครงงานนะครับได้รับเกียรติบัตรนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้นำไปใช้ต่อในระดับอุดมศึกษานะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ได้จัดเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์นะครับกิจกรรมที่ได้มีการใกล้ชิดกับวิทยากรโดยตรงนะครับกิจกรรม ทัศนศึกษาในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็กระบวนการทางรัฐศาสตร์ต่างๆนะครับซึ่งเรามีหลากหลายกิจกรรมมากนะครับตัวอย่างกิจกรรมที่อยากจะยกให้ น้องๆได้ฟังนะครับก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะครับก็คือกิจกรรม block course นะครับซึ่งเราได้จัดให้นะครับในระหว่างก่อนสอบกลางภาคนะครับก็จะเป็นการเชิญท่านวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับทางด้านนิติศาสตร์นะครับแล้วก็รัฐศาสตร์เนี่ยจากมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยมาอบรมแล้วก็ให้ความรู้น้องๆนะครับแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์จากพี่ๆนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยซึ่งไปอยู่ในส่วนงานทางราชการเนี่ยโดยตรงนะครับพร้อมกับไปทัศนศึกษานะครับยัง บริเวณนะครับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับนักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปนั่งเรียนนะครับกับนักเรียนของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับทั้งในส่วนของคณะนิติศาสตร์แล้วก็คณะรัฐศาสตร์คณะวิทยาการจัดการนะครับมีโอกาสได้ลงภาคสนามได้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมดูการพิพากษานะครับตลอดไปจนถึงการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับซึ่งเราก็ได้เชิญวิทยากรนะครับที่ มีความเป็นเลิศทางด้านการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยมาพัฒนาบุคลิกภาพให้นักเรียนเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับแล้วก็นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากพระท่านชวนหลีกภัยนะครับประธานรัฐสภาเนี่ยมาเป็น ประธานในการเปิดโครงการห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ของเรานะครับเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่นะครับ เกี่ยวกับการ
การพัฒนาบุคลิกภาพนะครับที่เราจัดให้เนี่ยอีกมากมายนะครับนอกจาก
นี้นะครับ นักเรียนของเราเนี่ยนะครับก็ยังได้รับรางวัลนะครับจากการที่นักเรียนได้ทั้งความรู้แล้วก็ทักษะแล้วก็สมรรถนะนะครับเช่นนะครับรางวัลการแข่งขันนะครับตอบปัญหากฎหมายระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับของมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะครับการแข่งขันตอบปัญหาอันเนื่องในวันละพีนะครับของระดับศาลแขวงจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็รางวัลการแข่งขันโต้วาทีนะครับของที่จัดโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทั้งในส่วนของนะครับทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆเนี่ยอีกมากมายครับ
เรียกได้ว่าช่วยให้เด็กที่สนใจด้านนี้ได้ค้นหาตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ คุณครูช่วยเล่าถึงความสำเร็จของโครงการตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับในความสำเร็จของ โครงการที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเราได้ส่งนักเรียนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในสนามต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ดังที่ครูธนากรได้กล่าวไปเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาทางด้านกฎหมายนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ การแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย เนื่องในวันรพีนะครับ ที่จัดโดยศาลแขวงที่สงขลาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงในการแข่งขันนะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันโต้วาที แบบภาษาไทยนะครับ การแข่งขันโต้วาทีแบบภาษาอังกฤษ เราก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมายนะครับที่พวกเราชาวนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนหาดใหญ่วิไลนะครับ แล้วก็ความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโรงเรียนหาดใหญ่วิไลนะครับคุณครูธนากร ก็คือว่าในเรื่องของการที่เราได้ร่วมมือกันในการจัดทำ MOU นะครับกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจัดทำ MOU ไปเรียบร้อยแล้วใน 2 มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยทักษิณซึ่งในเดือนมีนาที่กำลังจะถึงเนี่ยเราก็กำลังจะขึ้นไปทำ MOU กับคณะรัฐศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ถือว่าเป็น โครงการหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยในทีมงานของห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ที่อยู่ภายใต้ของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะ ผลิตพวกของนักเรียนที่มีความสนใจทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยโดยตรงครับผม
ค่ะก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่สร้างความภาคภูมิใจให้โรงเรียนของเราเป็นอย่างมากทีเดียวเลยนะคะคำถามสุดท้ายค่ะไม่ทราบว่าการรับสมัครห้องเรียนโครงการพิเศษที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในสำหรับยอดสมัครของนักเรียนห้องเรียนโครงการพิเศษรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับการยอมรับจากนักเรียนทั้งในนักเรียนเดิมจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยแล้วก็นักเรียนในระดับของโรงเรียนอื่นๆนะครับก็ได้เข้ามาสมัคร ยอดรวมทั้งสิ้นในครั้งนี้นะครับก็อยู่ที่ 95 คนนะครับก็ถือว่ามีอัตราในการแข่งขันอยู่ที่ประมาณ1 ต่อ 3 ครับผม
ขอบพระคุณคุณครูสรายุทธ
ธานเนตรหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์และคุณครูธนกรวริพันธ์รองหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เป็นอย่างสูงครับที่วันนี้มาช่วยพูดคุยสร้างความเข้าใจและเล่าเรื่องราวของห้องเรียนพิเศษในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาพูดคุยกันอยากให้ทุกคนคอยติดตามอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
Please stay tuned. We'll be back soon.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับจะพูดถึงกิจกรรมดีๆในช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับพี่ขวัญ
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนรุ่นที่ 35 ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.ณ หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ซึ่งในปีนี้ก็มีผู้สมัครทั้งหมด 4 พรรคด้วยกันนะคะ ได้แก่พรรคเอวารินหมายเลข 1 พรรคกาเนตหมายเลข 2 พรรคคีรันหมายเลข 3 และพรรคคอดีเลียหมายเลข 4 ค่ะพวกเราขอเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์ทุกคนได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันด้วยนะคะ ชอบพรรคไหนเชียร์พรรคไหนอย่าลืมไปลงคะแนนเสียงกันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับในช่วงนี้ก็คือกิจกรรมปัจฉิมนิเทศของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
และในกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นในช่วงไหนเหรอคะ
จะมีการจัดขึ้นนะครับของน้องๆม.3 เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ครับของพี่ๆม.6 จะมีจัดขึ้นในวันที่ 2 มีนาคม 2566 ครับจึงเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆไปร่วมแสดงความยินดีได้ในตามเวลาดังกล่าวครับ
และกิจกรรมสุดท้ายนะคะในสัปดาห์หน้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2566 เป็นช่วงสอบปลายภาคเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พวกเราสองคนขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจให้พี่ๆม.6 และน้องๆม.3 ในการสอบครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราไปแล้วครับ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร พบกับพวกเราทั้งสองคนได้อีกครั้งในรายการ YOWOR Morning News ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube YOWOR Channel และเพจ Facebook หาดใหญ่วิทยาลัยสคูลเพจหลัก ได้ทุกวันอังคารเวลา 8 นาฬิกาครับ
และอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเล่าข่าวภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆเหมือนกับพวกเรา สามารถมาสมัครได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ หรือห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ และในวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระบือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬาเราเด่น สามัค